สวัสดีครับทุกท่าน ผมนาวินผู้ก่อตั้งช่อง YouTube รถมือ2รถในฝันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมที่สตรีมมิ่งสดๆ ซึ่งขณะนี้ผมก็อยู่ที่หาดทรายดำนะครับฉากข้างหลังผมจะเป็นหาดทรายดำอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดตราดประมาณสัก 16 กิโลเมตร กับท่านใดที่เคยมาเที่ยวอาจจะรู้กันดีนะครับ แต่สำหรับผมนั้นถือว่าเป็นน้องใหม่ ผมไม่เคยมาท่องเที่ยวจังหวัดตราดเลย ตลอดจนไม่เคยมาที่หาดทรายดำซึ่งจังหวัดตราดก็มีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับทะเลหรือว่าเกาะนะครับเขาเรียกว่าเมืองเกาะครึ่งร้อยใช่ไหมฮะก็เป็นตำนาน แต่ว่าสิ่งที่จังหวัดตราดนั้นมีไม่เหมือนสถานที่แห่งใดในประเทศไทย หรือว่าในโลกนั้นก็คือหาดทรายดำนั่นเอง ซึ่งหาดทรายดำที่นี่เจ้าหน้าที่ได้บอกผมว่า 1 ใน 5 ของโลกครับ ในประเทศไทยนั้นมีที่นี่ที่เดียว ย้ำอีกทีนะครับ ในประเทศไทยมีเพียงที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ถ้าท่านอยากจะมีความสุข ในมุมที่แตกต่าง อยากจะมาท่องเที่ยว อยากจะเปิดโลกกว้าง อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนผม ก็อย่าลืมวางแผนนะครับ ลองวางแผนดูครับ มาท่องเที่ยวจังหวัดตราดไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครประมาณ 350 กิโลเมตรนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ หรือภาคอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่จังหวัดตราดท่านก็สามารถที่จะวางแผนมาท่องเที่ยวที่นี่ได้ หรืออาจจะศึกษาข้อมูลก่อนเดินทางก็ได้ครับ ไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับหาดทรายดำหรือว่าเส้นทางที่จะมาจังหวัดตราดนั่นเอง เอาเป็นว่ามาดูกันครับว่าหาดทรายดำมันจะเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่ผมไม่เคยเห็น และก็กำลังจะเห็นพร้อมกับท่านนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ จุดที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็จะเป็นทรายนะครับ นี่คือหาดทรายดำที่เขาบอกนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาบอก ซึ่งเดิมทีหาดแห่งนี้นะครับ จะเป็นทรายสีขาวเหมือนกับหาดทรายปกติที่เราเคยเห็นทั่วๆไป แต่สถานที่แห่งนี้นั้นมีความพิเศษที่เราไม่สามารถที่จะพบได้ในหาดทรายทั่วไปนั้นก็คือหาดทรายสีดำนี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ ซึ่งทรายสีดำนี้มันจะมีความละเอียดมากกว่าทรายสีขาวที่เราพบกันทั่วไปนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติหรือว่าประโยชน์ของมันนั้น ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่เป็นว่าคลิปนี้ผมก็อยากจะให้เห็นว่าบรรยากาศการมาท่องเที่ยวทะเลครั้งแรกในชีวิตโดยเฉพาะหาดทรายดำนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อที่ท่านนั้นจะได้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลเผื่อท่านอยากจะมาเยี่ยมชมแถวนี้นะครับนี่ฮะหาดทรายดำก็จะประมาณนี้นะครับ ได้สัมผัสทรายครั้งแรกในชีวิตของผม พร้อมกับการสตรีมมิ่งครั้งแรกในชีวิตเช่นกันผ่าน YouTube นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับอากาศ ที่อยู่บริเวณนี้ โอ้ครับอากาศนั้นเย็นมากๆเลย มีลมทะเลโชยมา ลมเย็นมากๆนะครับออกซิเจนเต็มปอด ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านจะทำอะไรอยู่นะครับท่านจะทานอาหารเที่ยงหรือไม่ท่านจะเครียดจากการทำงานหรือไม่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยปวดหัว กับเรื่องราวในชีวิตที่เราต้องต่อสู้กันหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนั้น จงนะครับจงต่อสู้ต่อไปเพื่อชีวิตเพื่ออนาคตของเราและก็เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คนรักของเราต่อไปนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าปัญหาจากการทำงานนะครับยังไงก็ขอให้ท่านนั้นจงผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับจงต่อสู้ไป ให้มันมีความสุขในทุกชีวิตให้มันมีความสุขกับทุกอย่างที่เรากระทำให้มันมีความสุขกับทุกอนูของชีวิตแต่ถ้าหากว่าชื่นชอบการท่องเที่ยวแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมพารถในฝันของท่านนั้นมาท่องเที่ยวสถานที่แบบนี้พร้อมกับคนที่ท่านรัก โอเคนะครับในระหว่างนี้ผมก็จะให้ท่านดูบรรยากาศรอบๆของ หาดทรายดำ นะครับเพื่อจะได้เห็นว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับหาดทรายดำก็จะประมาณนี้ข้างๆผมก็จะเป็นป่าโกงกาง นะฮะเป็นป่าโกงกาง นะครับเป็นป่าโกงกางนะฮะ ซ้ายขวาเป็นป่าโกงกางทั้งหมด ทางที่เข้ามานะครับก็ เป็นทาง คอนกรีต นะครับเป็นทางคอนกรีต เจ้าหน้าที่เขาทำไว้อยู่ สามารถที่จะเดินมานะครับเดินเข้ามาจาก จุด ลงชื่อนะครับประมาณ500 เมตรก็จะมาถึง หาดทรายตรงนี้นะครับก็คือเดินทางระหว่างทางก็จะเป็นในส่วนของป่าโกงกางทั้งสองข้างทางแต่อากาศนั้นวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนอากาศครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆแต่ก็ไม่ได้ทำให้ เป็นอุปสรรคในการเดินทางของผมแต่อย่างใดนะครับเพราะผมคาดว่าผมใฝ่ฝัน หลงไหลคลั่งไคล้ที่จะมาสถานที่แห่งนี้ หลายสิบปีแล้ววันนี้ ผมได้ทำตามความสำเร็จ ตามที่ผมใฝ่ฝัน และผมก็มาถึงจุดนี้ตามที่ผมใฝ่ฝันแล้วความสุขขั้นที่1กับ Honda CVG 3 ได้เริ่มขึ้นแล้วและความสุขของท่าน ได้เริ่มขึ้นหรือยังยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไป สร้างความสุขวางแผนความสุขกับรถในฝันของท่าน นะครับอย่าลืมนะครับลองไป วางแผนดูการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่แค่ว่ามีเฉพาะทะเลท่องเที่ยวแห่งใดก็ได้ครับที่สามารถที่จะสร้างฝันสร้างความสุขให้ท่านได้ มีหลายที่ ในประเทศไทยนะครับท่านอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะครับท่านสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ผมเชื่อว่า อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานนี้รัฐบาลก็น่าจะมี มาตรการอะไรดีๆ นะครับอาจจะมีมาตรการอะไรดีๆนั้น มา สนับสนุนการท่องเที่ยว ให้พวกเรา ได้ท่องเที่ยวกัน นะครับได้สร้างความสุขกันหลังจากที่ เรานั้นก็ติดอยู่ในวังวนแห่งความน่าเบื่อหน่ายหรือว่าติดอยู่ใน โลกของการกักตัวที่กลัวไวรัสร้ายโควิดนั่นเองแต่วันนี้ไวรัสร้ายโควิด ก็ได้ถูก คลายล็อกไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะเดินทางเดินท่องเที่ยวได้ไปมาระหว่างต่างจังหวัดได้ใช้ชีวิตใกล้จะเหมือนเดิมเป็นปกติได้ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาสร้างความสุขให้กับตัวเองอย่างที่ผมบอกนะครับชีวิตเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามีเวลาไม่มากก็ลองมาหาเที่ยว ดูนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ อยู่ในช่วงของการเกษียณอายุราชการหรือพี่น้องท่านใดนะครับที่เกษียณราชการไปแล้วเนี่ยหรือเกษียณจากการทำงานไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ท่านจะมีความสุขจากการท่องเที่ยวท่านจะมีความสุขจากการเดินทางนั้น ไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากไป นะครับผมเชื่อว่า ท่านจะมีความสุขนะครับท่านออกมาพบกับโลกกว้างมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับในช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปนะครับชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับผมเชื่อว่า มันจะเป็นยา ชูกำลังใจให้ท่านนั้นมีความสุขที่จะ ก้าวเดินต่อไปในชีวิต ได้อีกมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ชมวิวนะครับลำดับต่อมานะครับหลังจากดูทรายไปแล้วเราจะไปดูที่ชมวิวกัน นี่ครับ สองข้างทางก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันก็จะมี ต้นกงกลางเป็นป่ากงกลางนะครับป่าชายเลน เดี๋ยวจะให้ดูทะเลสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือจุดชมวิว จุดชมวิวทิวทัศน์ สำหรับทะเลที่หาดทรายดำนะครับน้ำทะเลก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับน้ำทะเลมันดำอาจจะเป็นเพราะหน้าฝนก็ได้ โดยปกติถ้าหากว่าจะมาเที่ยวทะเลน้ำใสๆอาจจะไม่ใช่หน้าฝนนะฮะแล้วก็อาจจะต้องไปเที่ยวที่เกาะอื่นๆที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นเกาะช้างเกาะกูดอะไรประมาณนี้แต่ตรงนี้จุดนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่เป็นทะเลสวย นะครับน้ำทะเลค่อนข้างที่จะดำ แล้วก็ถัด มองไปไกลๆนะครับท่านก็จะพบกับเกาะแก่งต่างๆของจังหวัดตราด ถ้าจะข้ามไปตรงนั้นก็ต้องข้ามเรือนะฮะ ก็ลองศึกษาดูอย่างที่ผมบอกครับถ้าจะมาท่องเที่ยวจังหวัดตราดนั้น สักมาเที่ยวสักที่นี่สัก 2-3 วันกำลังดีครับถ้า1วันนั้นอาจจะน้อยไปนะครับมาวันศุกร์กับวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้กำลังดี นะครับมากับครอบครัวของท่านมากับคนที่ท่านรัก หลีกหนีจากความวุ่นวายครับหลีกหนีจากความเครียดมาชาร์จแบต มาเติมพลังงานมาเติมพลังใจมาสร้างความคิดเผื่อท่านจะมีความคิด มีความ create ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ก็ลองดูครับ อากาศดีมากๆเลยครับ อากาศดีมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับทริป การท่องเที่ยวครั้งแรกผมที่ หาดทรายดำ จังหวัดตราด เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ของผมที่ได้มาสถานที่แห่งนี้ ก็ขอบันทึกวิดีโอเป็นภาพแห่งความทรงจำไว้อีกครั้งหนึ่งในชีวิต คลิปต่อไป จะเป็นอะไร นะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบสไตล์การนำเสนอคอนเทนต์ของผม ท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชมในช่อง YouTube รถมือ2รถในฝันของผมได้ หรือท่านใดที่ชื่นชอบรถ SUV นะครับโดยเฉพาะรถ Honda CR-V ท่านสามารถที่จะติดตามรับชม รถสวยๆ ดูคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับ Honda CR-V ได้ที่ช่อง WIN CRV นะครับช่อง YouTube WIN CRV ซึ่งเป็นช่องที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ แฟนเพจ Facebook WIN CRV เช่นกันนะครับ W ตัวใหญ่ INCRV ตัวเล็ก นะครับลองไปคอมเมนต์ลองไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับไปแสดงความคิดเห็นร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมแบ่งปันความสุขได้กับผมผ่านช่องทาง Facebook ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก ห่างไกลจากโรคร้าย ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ท่านนั้นจงมีแต่ความสุข ความโชคดี ขอพลังจงอยู่คู่กับคุณ